ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สองมกราคมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย วันนี้ก็เป็นแนวทางดับบนตัวเดียวนะดับตัวเดียวบนดับบนตัวเดียวนะ ท่านก็เบ่งปันดับหก ดับหกตัวเดียวนะอดีตก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะ อดีตก็มีหลุดบ้าง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันดับหก ดับหกตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ครับ ผีเสื้อเทวดานะท่านผีเสื้อเทวดาเบ่งปัน ดับสิบบน เบ่งปันดับสิบบนเบ่งปันดับห้า เบ่งปันดับห้าแล้วก็ดับเก้านะ ดับห้าดับเก้า เบ่งปันดับสองตัวให้พิจารณาดับสิบบน ท่านผีเสื้อเทวดา เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันชุดบน เก้าสองเก้า เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่สาม เก้าสี่ห้า เก้าสี่ แปด สี่หนึ่งสี่สามสี่แปดสี่เก้าสามเก้าแปดเก้า หลักร้อยเด่นเก้ารองแปดนะท่านผู้ชมนะ ก็ ขอบคุณนะขอบคุณแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็ แบ่งปันแนวทางสิบหน่อยนะจับคุด จับชุดเอาเอง แบ่งปันแนวทางหลักสิบ ศูนย์ สาม สี่ หก แปด เก้า แล้วก็หลักหน่วย สอง ห้า เก้า สอง ห้า เก้านะ หลักสิบหน่วยนะท่านจับคู่นะก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เณรเกี้ยว แบ่งปันแนวทาง สิบล่าง แบ่งปันห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้า สี่ สอง สาม หนึ่ง ท่านเณรเกี้ยวก็ แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางด้วยนะ ขอบคุณอย่างมากเลยนะ เจ้าของข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อย สิบหน่วยนะหลักร้อยสิบหน่วยแบบสามตัว ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณา แบ่งปันให้พิจารณาสองห้าหกนะ สองห้าหก แบ่งปันสามตัว ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางนะ อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะท่านอดีตก็สรุปแล้วผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองห้าหก แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ผีเสื้อเทวดาดับล่าง แบ่งปันดับสี่ตัวเดียวนะ แบ่งปันดับสี่ตัวเดียวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ท่านผีเสื้อเทวดาเนาะเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ก็ ท่าน เณรเกี้ยว แบ่งปัน เก้าเจ็ดสาม เด่นกำลังวันพฤหัสบดีเนาะ แบ่งปันเก้าเจ็ดสามตัวเต็ม ชุดเต็มหนึ่งสามเจ็ดเก้า คัดเหลือเก้าเจ็ดสาม นะคัดแค่สามตัว คัดแค่สามตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับผม Nakino ดับล่างใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้วสรุปแล้วก็ ดับพันนะ สรุปแล้วก็ดับพัน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม เบ่งปันสองนะเดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันสองตัวเดียวดับ ดับล่างนะดับล่าง ท่าน Nakino เนาะ Nakino เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมชุดสองตัวครับท่านอดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ หกสาม ก็คู่บนล่างนะท่านผู้ชมอดีตก็มีผ่านมีหลุด แนวทางใหม่นี้ครับ สี่ศูนย์ หกศูนย์ แปดศูนย์ สี่หนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่ง สี่สอง หกสอง แปดสอง สี่สาม หกสาม แปดสาม สี่สี่ หกสี่ แปดสี่นะท่าน ขอบคุณอย่างมากเลย ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับใบนี้สามตัวตรง สองตัวตรง สองตัวตรง ดับล่างนะแนวทางดับล่างตรงนะ ก็คลิปหน้าจอได้เนาะ ดับล่างนะไม่เด่นนะศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง หนึ่ง สอง สี่นะท่านก็ไล่ไปนู่นเนาะ เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปดนะ ก็เป็นแนวทางคู่ดับ คู่ดับสองตัวล่างตรองนะขอบคุณมากจริงๆแนวทาง ที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ สูตรใหม่สิบบนตัวเดียว เบ่งปันสี่ตัวเดียวนะเบ่งปันตัวเดียวสี่ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับสี่ตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ วิ่งตัวเดียวสี่นะไม่ดับนะเด่นนะวิ่งตัวเดียวสี่ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะสรุปแล้วเบ่งปัน แนวทางของเอกนา เบ่งปันวิ่งตัวเดียวเจ็ดนะวิ่งตัวเดียวเจ็ดนะสรุปแล้วหลุดไปนะท่านผู้ชมนะ สรุปแล้วหลุดไปนะ เบ่งปันเจ็ดหลุดไปนะ แปดหกสามหลุดไปนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปันอีกแล้วเบ่งปันอีกแล้ว แนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปันเก้าตัวเดียวเบ่งปันเก้าตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง รอสอนอนะท่านรอสอนอนะตัวเดียวเก้านะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณมากเลยข้อมูลแนวทางเอ็กนา ที่แบ่งปันอย่างเรียวเรียวทันใจไปครับผมใบนี้ครับนะ เวียงพิงดับสิบหน่วยล่าง เวียงพิงดับสิบหน่วยล่าง เบ่งปันดับหนึ่งนะเบ่งปันดับตัวเดียวหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียวดับสิบหน่วยล่าง ท่านเวียงพิงนะเจ้า เจ้าของแนวทางที่เบ่งปัน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม